สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาพานักเรียนนะคะอ่าน A ถึง Z ตามหลัก Phonics นะคะ นักเรียนต้องอ่านแล้วก็จำให้ได้นะคะว่าการออกเสียงตามหลัก Phonics เนี่ย A ถึง Z เขาออกเสียงว่ายังไง เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนอ่านก่อนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัว A A นะคะ ออกเสียงว่า a a apple นักเรียนลองออกเสียงตามครูนะคะ A a apple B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  boy B B boy C C อ่านว่า k k cat C K cat D D D dog D D dog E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  egg E E egg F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  นักเรียนต้องให้เสียงของนักเรียนนะคะ ลอดไรฟันออกมา ฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะคะ F F fan F F fan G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  girl G G girl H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  home H H home I I E E ink I E ink.
J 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 เวลานักเรียนออกเสียงนะคะ ให้นักเรียนลองเผยอปากเล็กน้อยนะคะ คล้ายๆกับการพูดจอจาน แต่พูดจอจานแบบไม่ชัดนะคะ จอจาน อะไรแบบนี้นะคะ J J jar อย่าลืมออกเสียงตัว R ข้างหลังนะคะ ห่อลิ้นกลับเข้าไปค่ะ J J jar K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  king มันจะออกเสียงคล้ายๆกับตัว C นิดนึงนะคะ K K king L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  เวลานักเรียนพูดตัว L นะคะ อย่าลืมห่อลิ้นนะคะ ขึ้นไปแตะเพดานบน ไม่ได้ห่อกลับหลังเหมือนตัว R นะคะ แค่แตะเพดานบนนะคะ L L lemon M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  man M M man N N N nose N N nose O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  orange O O orange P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  pig P P pig Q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  queen Q Q queen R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  ring นักเรียนอย่าลืมห่อลิ้นนะคะ เวลาพูดตัว R R R ring S S S sun S S sun T T T tiger T T tiger.
U R R on U R on V V V van เวลานักเรียนพูดคำนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ฟันบนของนักเรียนนะคะ แตะริมฝีปากล่าง เหมือนพูดวอแหวนไม่ชัด วอแหวน วอแหวน V V van W W W อันนี้จะพูดวอแหวนชัดเจนเลย จะไม่เหมือนกับตัว V นะคะ W W wind W W wind X X ฟังไม่ผิดนะคะ X ค่ะ S แต่เวลานักเรียนเอาสามคำนี้มารวมกันแล้วพูดเร็วๆ นักเรียนจะพูดว่า X X X ก็จะกลายเป็นตัว X นะคะ X xylophone xylophone X X xylophone Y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  yam Y Y yam Z Z Z zebra Z Z zebra.